สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้มาพบกับน้องมังกร แล้ววันนี้น้องมังกรจะมาเล่น map กาวพีชไปตีบอสบนนู่นกันนะครับ
โอ้โหเราจะไปตีบนนู้นเลยเหรอครับ
บนนู่นนะครับ
แต่บอสตัวนั้นไหนเราบอกว่ารอถึงอะไรนะเลเวล 1000เราค่อยไปตีมันไม่ใช่หรอ
ไม่เป็นไรเราจะพยายามตีนะครับ เราจะกฎหมายก็คือกฎหมาย
อะไรคือกฎหมาย
กฎหมายก็คือกฎหมาย
เออ
กฎหมายมันเป็นแบบนั้นก็ช่าง
อะไร <laughs> อ่ะทุกคนคือเราอ่ะจะใช้ความพยายามนะคะสำหรับ ยังไม่ทันพูดเลยเลยตายไปแล้วทุกคน
เราต้องแอบไปโจมตีข้างหลังมันนะครับทุกคน
อ่ะนะคะสำหรับ EP นี้ก็คือเราจะตีบอสตัวนี้ให้ได้คือความตั้งใจของเรานะคือ challenge ของเรานะคะแต่ถ้าเกิดว่ามันไม่ได้ก็ไม่ว่ากันนะ แต่น้องมังกรบอกว่าจะพยายามตีให้ได้เลยนะทุกคนไปดูกันเลยค่ะ
อย่างแรกเราก็จะต้องไปตายก่อน
ตายหลายรอบแล้วครับ
คือเราต้องห้ามขยับอะแม่ง
<laughs>
ถ้าเราไม่ขยับเพราะว่าไอ้บอสตัวนี้ไม่เห็นตา มันไม่ตามันดำมันตาบอด
อ้าว ตาบอดแล้วมันเห็นได้ไงอ่ะ
เอ้ามันมีไอ้นั้นไงแม่ง
ฮะ
มันสัมผัสได้ สลามตัวนี้มันตาบอดแต่มันสัมผัสได้
โอ้ แสดงว่ามันมียานวิเศษนะเนี่ย
ยิงไปเลย
ยิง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 
เดี๋ยวฝากคือ skill T นะ
เยอะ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  เยอะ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 
อย่านะ อย่านะ
คือเราห้ามจอดบนเกาะเลยใช่ไหม
ห้ามเลย
ถ้าเราจอดบนเกาะนี้ตายสถานเดียว
จิ้ว
โดนไหมครับ
ไม่โดน
เอา
รอ skill T มา ว่าอะไร skill T จะมา
โอ้โหแสดงว่าต้องใช้ความพยายามเยอะมาก
เอา skill T มันต้องใช้บนพื้นลืม
ถ้าไม่มีความพยายามนี่ บอกได้คำเดียวว่าท้อแต่มาก
ตอเตะบอกเลยว่าตอเตะ
ท้อแต่สถานเดียวเลยเพื่อนๆ
ที่
เจ้า
ยิงไป
ยิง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  เป็นไงเป็นไงตายมังกรตาย
จิ้วจุ๊บ
จุ๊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 
อยู่นิ่งๆ
มังกรตายอีกแล้วทุกคนโอ้โห
โอ้ยอย่างน้อยเลือดมันก็เกือบ
เฮ้ยแต่ก็ลดอยู่นะ
ครึ่งหลอดแล้วเกือบครึ่งหลอดแล้ว
เฮ้ยเรามีความหวังเพื่อนๆ
เกิดใหม่ปุ๊บ skill มาปั๊บ
โอเคเอาเลยมังกรเอ้ยยิง เอ้ยชา ความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นเอ้ามังกรเอาเลย yes
ถ้ากด skill เนี่ยหนูอุตส่าห์กดเคนลด damage ไปนิดนึงได้นะแม่
เฮ้ยแต่เมื่อกี้เหมือนเหลือครึ่งหลอดแล้วนะ
เนี่ยไม่ไอ้ skill เคนเนี่ยมันเป็นไฮที่สังเกตมันจะ ลดที่มันตีมาได้นิดนึง
อ่ะฮะ เมื่อกี้แม่เหมือนเห็นมันเหลือครึ่งหลอดแล้วมังกร
ที่
จ้า
ยิงยิง
ยิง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 
ยิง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 
ไม่เลือดมันเหลือเท่าไหร่แล้วเลือดมันเหลือเท่าไหร่ จ้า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 เฮ้ย
ใจ เคนกดเคนไม่ทัน เฮ้ยอีกนิดเดียว
อีกนิดเดียวมังกร skill ขึ้นเยอะแน่
เวลน่าจะคุ้มอยู่นะ
โอ้โหแม่ไม่เชื่อเลยนะว่าน้องมังกรเขาจะทำได้นะทุกคนลองมาเป็นกำลังใจให้กับน้องมังกรกันครับ
แต่ถ้าเป็นผลโมจิไม่ได้
จริงเหรอโอ้ยจ้า
แต่ถ้าเป็นผลแสงได้อยู่
จ้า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  จ้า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 
เคน
โอ้ยจ้า มังกรไปตึสตึส อุ้ยมังกรอีกนิดนึง
อ๋อหนูรู้ combo แล้วคือตอนเราคือมันจะมี cooldown skill ตอนเรากด skill T เสร็จแล้วเราก็กดเคนแล้วเราก็กด
อ่ะฮะ
ER
โอเค โอเค
ลืมกดฮาคิ
อุ้ยระวังระวังระวัง
เออ
ได้ไหมได้ไหม อีกนิดเดียวมังกร
หมายถึงอีกนิดเดียวเราจะตายเหรอ
อีกนิดเดียววันจะตาย นั่นไงเพื่อนๆอีกนิดเดียวนิดเดียว
ไปยิงต่อ
ไปกันต่อเลย มังกรทนได้ เอาเลย ตายยังตายยัง
ไปเร็ว
เย้
นี่ไงเวลขึ้นเยอะอยู่
โห ทุกคนเวลขึ้นตั้ง อุ้ยอุ้ยกี่เวลอะ
ไม่รู้แต่ที่รู้ขึ้นมา500แล้ว
ขึ้นมาเกือบ50เวลเลยนะเพื่อนๆแม่ไม่คิดเลยว่าน้องมังกรเขาจะทำภารกิจนี้ได้จริงๆนะคะเพราะว่าตอนแรกที่น้องมังกรบอกว่า จะไปฆ่าอีตัวเนี้ย แม่คิดว่าทำไม่ได้ แต่ความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่น
แล้วเราก็จะไป
ไป
ลองตีบอสตัวนี้ดูนะ
ตัวนี้เหรอที่ว่ามันโหดเหรอ โอ้ยแม่ว่าไอตัวตะเกียโหดแล้ว ตัวนี้ชิว
บางครั้งไอ้ตัวนี้มันตาบอด
ๆจริงเหรออุ้ยโกนมันมาเร็ว
นี่คือวิธี ตีของ
แล้วเราจะตียังไงอะครับหนูมันจะมาแล้วหนู
ลำแสงเลเซอร์คือเนี่ย
มันแทบไม่ลดเลยครับหนู
ไม่เป็นไรแม่
แล้วทำไงอะ
อย่างน้อยมันก็เป็นวิธีตีที่ดีไหม
โอ้โห
ก็จะ
อุ๊ยเชอะ เอ้ยโดนเหมือนกันนะเนี่ยเธอ
ที่
อ้าวโดนป่ะ โดนไหม
ยิงโดนอยู่
จริงเหรอแม่มองไม่เห็นอะไรเลยครับ โอ้มันหนีไปตรงนู้นแล้ว
เลเซอร์บีม
วิ ถ้าตีตัวนี้ได้แม่ว่าเวลก็น่าจะขึ้นเยอะนะ
ไม่เยอะ
อ้าวทำไมอ่ะ
ตัวนี้มันไม่ได้เน้นเวลมันเน้นดาบของมันวะ
อ๋อ แต่เราก็ไม่ได้ดาบมันนี่ครับ
บอสมันเกิดยัง
ไม่เกิดแล้ว
แต่ว่าตัวนี้มันเกิดเร็วนะแม่ง2 นาทีเกิดแม่งรออีก10 วิ
อย่าบอกว่าจะมาตีมันอีกอะ
ใช่
โอ้ my god
หน้านี้มันเกิดละ
เอ้ยเกิดแล้ว
อีฟีโนแดง
แม่ว่าตัวมันเหมือนขนม
เราสามารถลอบโจมตี
ซาลาเปาเรียกมันว่าบอสซาลาเปาได้ไหม
จะได้อยู่มั้ง
<laughs> ไอ้บอสซาลาเปามังกรสู้เลยไป
อี เจ้าบอสซาลาเปาจงตายไป บอสซาลาเปา
เฮ้ยเฮ้ยเร็ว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 
ปิ้วปิ้ว
ปิ้วปิ้วปิ้ว
หนีนะครับหนีกัน
นี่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 เย่อย่างน้อยก็ไม่ตาย
ยี กดเคนหนีไม่ได้เลย
ได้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 อย่างน้อยก็ไม่ต้องตาย เดี๋ยวรอ skill รอ skill
skill ยิงลำแสงให้กลายเป็นโดนัท
ได้ไหม
หนูต้องใช้ความพยายามอย่างมากจิ้ว
ชิวไม่โดน
แม่งถ้าหนูโดนขโมยต่อไปหนูตายแน่
แน่นอน
แม่งเราไม่กล้าไปอ่ะ เราแค่นี่แม่งนี่คือวิธีที่หนูจะตีได้
<laughs> ยังไง
ลงมาแล้วกด skill เอากด skill ไม่โดน
จ้า เชื่อ
เนี่ยนี่
ตุย
คือเหตุผล
ตุย
ต้องพยายามกด skill T ให้ได้ ที
โอเค ไปเลย
กดเคนสำรอง เคนไว้กดเคนไว้
ถึงไหนแล้วถึงไหนแล้ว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  เอาเลยเอาเลย
นี่ ไม่รอด มันจะตายมันจะตาย
จริงเหรอแม่มองไม่ทันอ่ะตะเกียเกือบแล้วเหรอ
เกือบแล้วเกือบแล้ว
แล้ว skill T จะมาทันไหม
มันมาแล้วเราตายปุ๊บมันโหลดปั๊บเลย skill อะไร
แต่ต้องตายก่อนใช่ไหม
นะฮะ
โอเค
ตายปุ๊บ skill มาปั๊บ
งั้นยอมตาย กด เออเชีย
เคน
ยิง
เคนเคนเคน
ไกลยังไกลยังไกลยัง ไกลยัง เฮ้ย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 
เคนเคนเคน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เคน
ตุย
เกือบ
อีกนิดเดียว อีกนิดเดียว โอ้โหบอกเลยว่า EP นี้เรามาเพื่อตีบอส อะไรนะชื่อ
ชื่ออาซาบาว
บอสซาลาเปา จริงเหรอจริงๆมันเหมือนกระต่ายมากกว่าปะ
แค่สิ
มันมีหูอ่ะมันคือกระต่าย
มันคือกระต่ายผสมสลามแล้วก็ตา
<laughs> มันคือกระต่ายนั่นเองบอสกระต่าย
ที่ก็เป็นผสมกันเป็นบอสสลับเรา
แม่หวังว่ารอบนี้จะชนะนะ
หนูก็หวังเหมือนกัน
ทันปะทันปะทีที
ทีทีทีเท
ที ที ที
เท เทแล้วไม่กดไม่ได้ทีตีธรรมดาก็ได้
ทีทำไมไม่ได้
ทีไม่ได้
มังกรตายซะเถอะจุย
อ้าวทำไมกดทีไม่ได้ กดทีไม่ได้ทำไม อยู่ดีๆมันกดทีไม่ได้มันเป็นอะไร
ไม่รู้อ่ะ
โดนไอ้ลูกน้องหรือเปล่า ท่านโดนลูกน้องมันเตี้ยเปล่า
โดนัทยังไม่รู้แล้วเมื่อไหร่ยูจะมีใจ
รู้ ใจ แล้วมันก็ตายไปแล้ว
เย้ เฮ้ยมังอีกนิดเดียวจะ600
เราฆ่าลูกน้องกับลูกน้อง
ไปหาค่าลูกน้องให้มัน600เลย EP นี้แม่ขอถึง600ได้ไหม
ได้
จัดไป
และเพิ่มอีก104แล้วก็อีก120เต็มพิกัด ปั๊บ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  แล้วเราก็จะไปที่เกาะวันพีช
ว้าว
เรากำลังมุ่งหน้าไปที่เกาะที่มีชื่อว่า
ว้าว ว้าว
อาลองปัก
<laughs> มั่วอีกแล้ว
ก่อนมันเกาะทะเลเหมือนไอ้เกาะอาลองปักอะมันอยู่ ในลูฟี่จริงๆนะ
ก่อนนี้อ๋อ
มันบอกว่ามันอีซีโนแดง
เฮ้ยแม่ว่าแค่ตีลูกกระจอกก็ชนะแล้วอีเวลก็ขึ้นแล้วมั้ง นั่นไง99แล้วก่อน อีกเวลเดียว
เตะ
ได้ยังได้ยัง
ได้แล้ว
เฮ้
ครับเอ้า
ย
ทำไมยิงไม่โดน
มังมันมา
มันมา
มันมาแล้ว
แม่จริงก็มา
มันมาแล้วตุชตุชเจือ
ตาย ตาย
ตายคือมังกรนะทุกคนเย้เวลเราถึง600แล้วทุกคนโอเคครับทุกคนสำหรับ EP นี้น้องมังกรต้องขอลาเพื่อนๆไปก่อนแล้วนะเพราะว่าเวลเราขึ้นมาจนถึง600และเราภารกิจของเราที่จะไปลองตีบอสกระต่ายซาลาเปา ก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะจ๊ะน้องๆความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นแล้วเจอกัน EP หน้าครับผม
บ๊ายบาย